จากนั้นนางเงือก
อ่ะ น้อย
นางเงือก
ตบชั้นบน
ตบชั้นล่างอะตบ
หน้า
หน้าตบ
หลังอะตบ
หลังตบพร้อมพร้อมกัน
เอ๊ะ
ไว้
แล้วนึงกูคิดไม่ออกอะ นางเงือกก็
หันมายิ้มอะใช่ปะ
เออส่งส่งยิ้มเฉย
เออ อ๋อส่งยิ้มเฉย
ส่งยิ้ม
ไงต่อนะ
ยิ้มมา สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการระบมหัว
พาวพาวพาวพา
ย่า
ว
ใครมีลูกเขยมาแลกลูกสาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขยร้องถูกปะวะ
มาเรียกลูกชายไหมเหรอ
ๆมึงมาอยู่ด้วยกันเลย
ใช่ป่าวะ
กูกูร้องถูกปะ
มัน มะนาวแลกมะพร้าวแล้วก็แลกส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยหิ้ว
อ่ะเราอยู่ด้วยกันดีกว่า
คนละเพลง
ระบมหัววันนี้คือเราจะให้อิงอธิบายทั้งหมดเลยฮะ
เนื้อเรื่องมันเป็นแบบที่บอลจะพูดต่อไปนี้ฮะ
ก็จะเป็นแบบที่เม้งบอกนะครับ
นะฮะก็คือเกมที่จะเล่นแบบ สุดท้ายก็กูไอ้เหี้ย เกมกูก็เป็นคนคิดด้วยจะเห็นว่าเรามีโน้ตบุ๊กมีเอ่อ
แม็กบุ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเจ็บ
วันนี้เราจะมาเล่านิทานให้ฟังก่อนนอน
อ่า
อ่า
อืม
เพราะตอนนี้เวลา
เออสามนาฬิกา
สามสิบสอง
หนึ่งนาฬิกาสิบ
อ๋อ
แต่จะไปเล่านิทานแบบเป็นช็อตๆแล้วก็เราจะรวมช็อตนั้นให้มันเป็นเรื่องให้ได้เราจะมีคนละสามสิบวินาที
อ่า อ่าฮะ อ่า
นะ
ผมเริ่มกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเจ้าชายกำลังเล่น
เออ
surfboard ลงมาสมมติปุ๊บจบสามสิบวิอิงจะต้องต่อจากเนื้อเรื่องนั้นอ่ะภายในสามสิบวินั้นต่อและถ้าอิงพูดสามสิบวิเสร็จปุ๊บก็จะไปบอลต่อบอลก็จะต้องพูดต่อจากอิงคือวนอย่างนี้อยู่สองรอบถามว่าเฮ้ยทำไมต้องมีโน้ตบุ๊กกับคีย์บอร์ด
อ่าฮะ อ่า อ่า
ก็คือเราจะเอาเรื่องที่เราเล่าทั้งหมดพิมพ์ลงไปในนี้แต่เราจะดูซิว่าเราจำสิ่งที่เราพูดได้ไหมโดเออห้ามผิดห้ามผิดสักแบบวรรณยุกต์เดียวอ่ะ
อ่าฮะ ห้ามผิดอ่ะ ถ้าผิดโดน
โดนแทงคือแบบเดี๋ยวลงไปเอามีดในครัวจะแบบ
เออ คนละที
มีภาษาฝรั่งเศสไหม
เราจะรู้ได้ไงว่าเราพูดผิดหรือพูดถูก
พูดถูก อ๋อพูดถูก
เราจะมีเครื่องบันทึกเสียงไว้นี่คือเครื่องบันทึกเสียงนะครับขอย้ำไม่ใช่โทรศัพท์ไม่ใช่เครื่องมือสื่อสารนี่คือเครื่องบันทึกเสียง
เออ อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
เราใช้ประโยชน์เสร็จแล้วก็ไปทับกระดาษเพราะว่าบ้านเรา
จน
ใช่ครับผมอันจริงด้วย
ไม่ไม่มีตังค์ซื้อที่รับกระดาษ
เออใช่ว่าเราโจรไม่มีตังค์ซื้อทับกระดาษ
เออใช่ไหม คือถ้า คือถ้าเอาหินมาวางอ่ะคนก็แบบเนี่ย
มันสกปรกกระดาษอีกเดี๋ยวไปเอาเกิดเอาไปส่งเอกสารมันดู
เออ
อืมเพราะฉะนั้นเราเลยซื้อเครื่องบันทึก
ไม่ดี เครื่องมือสื่อสารมาทับกระดาษแทน ไปเถอะไอ้สัตว์ไปเล่นไอ้เหี้ยเสียเวลา
อธิบายถูกอยู่เลย
เฮ้ย
มาฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยแต่ก่อนอื่นบอลนี่จะเรียนเรียนอีกสายหนึ่งอย่างพวกเรา
ใช่
ใช่
ผมแนะนำเลยเพื่อนผมคนนี้คือจบมาหลายภาษามาก
อืมมีภาษาสเปนไหม
ภาษาสเปนพูดได้เหรอ
ได้สบายมาก
เราลองซักตัวอย่างสักคำหนึ่ง
บองชู
เออใช่เหรอสเปนนะเฮียนั่นมันฝรั่งเศสนะเฮีย
เอา
รออะไรอ่ะ
พอพอเลิกเลิก
นี่เพิ่ง นี่เพิ่งเข้าใจมุกใช่ไหม อ่ะใครจะเป็นคนเริ่ม
นะปล่อยให้จบปึ๊บมึงเริ่มก่อน
ไปชุบ
เออ
โอเค
แล้วก็ไปบอล
แล้วก็ยิง
ฝั่งชุบตัวไหนวะไปตอนไหนจริงๆต้องใส่มันสแตนเนี่ยสแตน เออโอเคมามาเริ่มเออลืมบอกอันนี้เราวัดเป็นความสามัคคีว่าว่าสามัคคีเราจะจำกันได้ไหมคือสมมุติว่าถ้ามันออกมาผิดเนี่ยเราจะเอาไม้เนี่ยตีหัวนั่นปกติตามระบมหัวนะฮะ
อืม ครับ
ผมเริ่มด้วยคนแรกหนึ่ง
เหี้ยต้องจำด้วย
สองสามเริ่มณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเจ้าชายหนูได้ไปเจอเห็ดซึ่งเป็นหมู่บ้านของเห็ดที่มีความสุขล่าเริงแล้วก็เดินไปเจอบ่อน้ำพอไปเจอบ่อน้ำปุ๊บก็เลยส่องเขาเรียกอะไร
เดี๋ยวนะ เงาเงาเงา
เงาส่องเงาในบ่อน้ำเอ้ยหมดเวลา
ไอ้เหี้ยก็ลืมแล้วเนี่ย
ลืมตั้งแต่ต้นเลย
อ่ะต่อสามสองหนึ่ง
สองหนึ่งไป
หลังจากส่องเงาเห็นนางเงือกตัวหนึ่ง้
โอ ย
เจ้าชายหนูก็เลยลงน้ำไปดูเมืองใต้บาดาล
โอ้ โหแม่นยากจังอะ
นางเงือกบอกว่าข้างบนน่ะหมู่บ้านเห็ดอ่ะมันเป็นมันเป็นโจรก็เลยชวนเจ้าชายหนูมาสร้างพันธมิตร
หมดเวลาหมดเวลา
โอ้โหเหี้ยแล้วกูเอาไงดีอ่ะ
โอ้เพลงยากว่ะ
มามามา
มามามาพร้อมนะสามสิบวิหนึ่งสองสามเริ่ม
มันจบด้วยอะไรวะ
เอ่อพันธมิตรภูเป็นพันธมิตร
อ่านะพอพอสร้างพันธมิตรเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มรวมกองกำลังเพื่อที่จะเตรียมไปสู้รบกับหมู่บ้านเห็ดเพราะว่าหมู่บ้านเห็ดอ่ะมันเริ่มจะไปยึดปราสาทที่
นะ
อ่า
เจ้าชายหนูอยู่ก็เลยพวกนั้นกลายเป็นกบฏไปแล้วแล้วสุดท้ายอ่าเจ้าชายหนูที่รวมพลกับเจ้าหญิง
หมดเวลาหมดเวลา
เจ้าหญิงไหนวะ
เจ้าหญิงเงือกเพราะว่าเงือกคือเจ้าหญิงเออใครบอกเขาสองรอบวะ
อ่า โอ้โห
มึงนะมึงเป็นคนบอกสองรอบนะ
รอบเดียว ก็จะจำไม่ได้อยู่แล้ว
ตอนแรกในหัวกูคิดว่าเออสามสิบวิมันแป๊บเดียวแหละ
ที่เหมือนกูเลยแต่พอเล่าไปเรื่อยๆเมื่อไหร่จะจบวะ
อุ้ยนานอยู่นะ
เมื่อกี้ไปเจอเจ้าหญิง
อ่า
เชี่ยแต่กูลืมหมดแล้วนะตั้งแต่ต้นพร้อมจับเวลานะฮะสามสองหนึ่งพอเจ้าชายหนูกับเจ้าหญิงเงือกพอขึ้นไปแล้วก็เลยคิดจะไปวางแผนกันก่อนที่พุ่มไม้พุ่มหนึ่ง
อืม
ซึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้านเห็ดอ่ากำลังวางแผนกันว่าเราจะเข้าไปบุกยังไงเราจะใช้กลยุทธ์อะไรเข้าไปซึ่งเจ้าชายหนูก็พูดออกมาว่าหมดเวลา
อย่าบ่องชู้เลยสัตว์ ไปบ่องชู้นี่เกมพลิกเลยนะจำได้อย่างเดียวเลยอ่ะ
แล้วผองจูพิมพ์ยังไง มาแล้วสามสองหนึ่งมา
เจ้าชายหนูพูดว่าอาริกาโต หลังจากนั้นนางเงือกก็มองหน้าเจ้าชายหนูและส่งยิ้มมา
โอ้เข้าเพลงด้วย ผม
จากนั้นทั้งคู่ก็ก็เดินไปที่หมู่บ้านเห็ดเพื่อไปเจรจาแล้วจากจากนั้นมันไม่ลงเอยด้วยดี
อ่า
อ่า
ก็เลยกลับมาวางแผน
หมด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 ลงเอยด้วยดีกลับมาวางแผนรอบสุดท้ายนะฮะก่อนที่เราจะเอานิ้วไปสัมผัสคีย์บอร์ดกูลืมตั้งแต่ต้น สามสองหนึ่ง
หลังจากเจรจา ไม่ผ่านปุ๊บก็กลับมาวางแผนว่าเฮ้ยจะพูดยังไงดีเพราะว่าพูดว่าอาริกาโตะไม่เข้าใจอ่า
อ่า อ่าอ่า
ก็เลยวางแผนว่าจะพูดกลับไปกลับไปพูดใหม่คราวนี้นางเงือกพูดเองเลยเซมาหรือยังไอ้เจ้าชายหนูบอกว่าเฮ้ย
มีเฮ้ยด้วย
ซาลังเฮยูแล้วทีนี้ก็
หมดเวลาหมดเวลาโอเคตอนนี้เราได้เล่านิทานจบไปแล้ว
ขอแก้กติกานิดนึงได้ไหมเอาแค่พอเข้าใจพอ
เฮ้ยถ้าเราพิมพ์ไปปุ๊บแล้วมันเหมือนกับที่เราเล่าอ่ะ
อ่าโอเค
โอเคแค่นั้นเลยเดี๋ยวเราจะร่วมกันพิมพ์
ไอ้เหี้ย กูว่าไม่ได้ว่ะมึงจำของตัวเองอันแรกได้ปะ
กูจำได้ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เฮ้ย
อ่าอ่า
เฮ้ยได้อยู่
อ่าเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มจากผมก่อนเลยหมู่บ้านแห่งหนึ่งหรือมันเริ่มต้นที่เจ้าชายหนู
แค่เริ่มก็ผิดแล้วอ่ะ
ณหมู่มองหมู่บ้าน
เฮ้ยแต่มึงเริ่มปราสาทไม่ใช่หรอหมู่บ้านมาที่หลังเออมันเป็นหมู่บ้านเห็ด
แห่ง หนึ่ง
เฮ้ยปล่อยมันดีกงวะ
ปล่อยเหี้ยอะไรเหมือนกันเลย
ไอ้สัสเออ
อ่ะใช่เราช่วยกันเหรอ
เออ
คือถ้าเราผิดจะโดนตีหัวสามคน
เดี๋ยวเล่นเมื่อกี้
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ไม่ฟังด้วย
เอาเหรอ
กูจำได้หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งกูกูใส่เลย
นี่นี่ มันร่างพารากราฟแล้ว
นะ หมู่
ไอ้เหี้ยมันปราสาทก่อนนะปราสาทแห่งหนึ่ง
หนึ่ง ณหมู่บ้านหรือณเจ้าณปราสาทวะเพราะมันต้องไปหมู่บ้านเห็ด
ใช่ไง
อ่านปราสาทอ่ะกูเชื่อมึง
เออ
เอออ่า
เออนางเงือกเขียนไงวะ
เอาแล้วไงกูทำมาผิดตรงนี้แหละ
เอาแล้วภาษาไทย งอเอองอเงือกเพราะว่าถ้าถ้ามันเป็นเงือกต้องหอหีบข้างหน้าหอ
งอเอือกองเงือก ใช่
อ่า
นำงอ
ใช่มันงอมีกอไก่เจอนางเงือก
เจอนางเงือก องค์หนึ่งกูน่าจะมีองค์นะ
ใช่เหรอเป็นองค์เลย
เหรอเหรอของขึ้นไม่ได้ดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยค่าครูเท่าไหร่อ่ะ
เออแล้วก็ไม่รู้ก็ผิด
อย่าบึ้งยังตั้งสมาธิอยู่ เจอนางเงือกองค์หนึ่ง
พาไปดูเมืองบาดาล
เออพาไปดูเมืองพาไปดูเมือง
เป็นพันธมิตรแล้วก็
เราก็ไปพากเสียง
ไอ้เหี้ย
ดุดันไม่เกรงใจใคร
มึงอย่าเพิ่งแกล้งกูจึงชวนเป็นพันธมิตร
แล้วก็ดุดัน
ไอ้สัส เป็นพันธมิตร
วางแผนปะเหมือนจะวางแผนก่อนขึ้นไปปะ
เฮ้ย
จึงแล้วกัน
เออเจอเจอกัน
รวบรวม
เออเออเออใช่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 
รวบรวม กองกำลัง
เออใช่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 
อ่า รวบรวมกองกำลัง
ขึ้นจากน้ำ
อ่า
อ่ะ
ขึ้นจากเฮ้ยเพราะว่าหมู่บ้านกำลังไปยึดปราสาทจึงขึ้นจากน้ำ
ถึงอีกแล้วเหรอ ใจเจียมทุกคำไม่ได้เหรอ
จึงและแต่
หมู่บ้านเห็ดแล้วเจ้าชายหน
เจ็ด
หอย
ู
อ๋อ
ก็พูดว่านี่กูจำได้
เฮ้ยเออพูดว่าพูดว่าอะไร
พูดว่า
อาอาริกาโตะ เฮ้ยเริ่มมาแล้ว
อาริกาโต
อาริกาโตะ
มียิ้มด้วยนะกูรู้แค่มันต้องเข้าเนื้อเพลงอ่ะเฮ้ยแต่อันนี้กูว่ามันก็ดีนะเทคนิคเนี้ยใส่เนื้อเพลงเข้าไปมันจะร้องจำง่าย
เออ แต่ต้องเพลงที่รู้จักนะ
จากนั้นนางเงือก
อ่ะ น้อย
นางเงือก
ตบชั้นบนตบ
ตบชั้นล่างอะตบ
หน้า
หน้าตบ
หลังตบ
หลังตบพร้อมพร้อมกัน
เอ๊ะ
ไว้
แล้วนึงกูคิดไม่ออกอะ นางเงือกก็
หันมายิ้มอ่ะใช่ปะ
เออส่งส่งยิ้มเฉย
เออ อ๋อส่งยิ้มเฉยๆ
ส่งยิ้มนี่
ๆไงต่อนะ
ยิ้มมา
โอ้โหเหี้ยขาดอีกครึ่งเลยอะ
เออว่ะ แล้วก็
มาทำให้ใจสำคัญละลายตันตัน
เออ ไม่ใช่เจ้ เดี๋ยวมึงเจอดุดันกู
เห็นนางเห็นเห็นกำลังมาใน TikTok ในนางเงือกหรือหนูพูดสลังเฮโยมึงอ่ะ
เออใครพูด
ใครพูด
เปล่านางเงือกพูดว่าดุดันไม่เก่งอย่างไร
เนี่ยเดินไปอย่างเงี้ยแล้วก็เอาขี้มาอย่างงี้
เออ
เออ
พี่กูชอบไอ้เกมเนี้ยพอไอ้คนพิมพ์อ่ะแม่งจะเครียดสักพักพอพิมพ์เสร็จปุ๊บ
ปั่นเลย
เหมือนเหมือนแอคอะ
เออ
เออ
นางเงือกพูดว่าเซมายังอะ
สลังเฮโยมหายไปไหนอะ
นี่ไงเดี๋ยวเจ้าชายหนูเลยพูดว่าเฮ้ย
ว่า นี่มันเพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่
ก็ไม่เข้า
ใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ย
บางคนก็ไม่
พอยังไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอาเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมึงลบดีก่อนโอเคครับนี่ก็คือผลงานที่เรารังสรรค์ลงไปนะฮะโดยสามคนกูว่าเราวัดอย่างนี้ไหมประโยคใครจะถูกสุด
อ่ะ
เพราะว่ายังไงเราก็ฟังเสียงของเราเองออกอยู่แล้ว
อ่ะ
อ่า
เออ
ใช่
มานะฮะเราจะมาฟังพร้อมกันนะฮะไม่ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะ
ภายในสามสองหนึ่ง
ดุดันไม่ใจกัน
เอาไปทั้งคลิปไอ้เหี้ยเอาดุดันทั้งคลิป
กูว่ามันต้องเลื่อนดูก่อนมาแน่เลย
เออ
เออชอบชอบ
จนนะเราจะฟังพร้อมกันนะฮะ ภายในสาม
พอแล้วอย่าพอพอ เฮียเดี๋ยวเฮียมาขับกับรถอะดุจัดเฮ้ยใครพูดวะ
หนึ่งสองสาม
ณหมู่บ้านแห่ง
โอ้เห็นไหมบอกแล้ว
มีเจ้าชายหนูได้ไปเจอเห็ดซึ่งเป็นหมู่บ้านของเห็ดมีความสุขล่าเริง
โอ้โห
วางยาตัวเอง
แล้วก็เดินไปเจอบ่อน้ำพอไปเจอบ่อน้ำปุ๊บก็เลยส่องเงาในบ่อน้ำเอ้ยหมดเวลา
โอ้โห หายไปเยอะเลย โอเคหมดอ่ะ
พลาดพลาดเยอะจัด
แค่เริ่มก็ผิดแล้ว
เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
กูบอกแล้วนะหมู่บ้านมึงอะไม่เชื่อกู
เฮ้ยแต่มึงเริ่มประสาทไม่ใช่หรอ
กูยังไม่ได้พูดคำว่าประสาทเลยกูบอกอยู่
กูก็ว่าไม่มีภาษา
ไอ้เหี้ย
คือตอนนี้ถูกแค่บ้านเหตุเจ้าชายหนู
แม่ง มึงเสือกไป adverb เข้าไปอะ
คือถูกไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ฟังต่อ
หลังจากส่องเงาเห็นนางเงือกตัวหนึ่ง
อ่า
อ่าอ่า
อ่า เหี้ย
เจ้าชายหนูก็เลยลงน้ำไปดูเมืองใต้
แต่ไม่มีองค์
โอ้
บาดาล
เอ้ย
โห
นางเงือกบอกว่าข้างบนน่ะหมู่บ้านเห็ดอ่ะมันเป็นโจร
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่าอ่า
ก็เลยชวนเจ้าชายหนูมาสร้างพันธมิตร
หมดเวลาหมดเวลา
เฮ้ยโคตรเป๊ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใกล้เคียงใกล้เคียง
แม่งยากว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ใกล้เคียงสุดแล้วนะตอนเนี้ยเอาละอิง
เฮ้ย เนี่ยมันไม่ adverb เข้าไปมันไม่มีกิริยาของตัวละคร
เอ้ย
adverb เท่ากับ advance
ถือว่ามันแบบ
บอกถือว่าเยอะสุดถูกเยอะสุด
รู้เรื่องนะ มันจบด้วยอะไรวะ
เออพันธมิตรภูมิเป็นพันธมิตร
อ่าละพอพอสร้างพันธมิตรเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มรวมกองกำลัง
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ได้ได้อยู่
เพื่อที่จะเตรียมไปสู้รบกับหมู่บ้านเห็ดเพราะว่าหมู่บ้านเห็ดอ่ะ
อ่า ใกล้เคียงใกล้เคียง
มันเริ่มจะไปยึดปราสาท
เฮ้ย
ที่เจ้าชายหนูอยู่ก็เลยพวกนั้นกลายเป็นกบฏไปแล้ว
อ้าว
อ้าวแล้วสุดท้าย
หายไปเยอะนะ
อ่าเจ้าชายหนูที่รวมพลกับเจ้าหญิง
โอ้โหไม่อยู่ในหัวกูเลยนะ
หมดเวลา
อ๋อลืมโบ
อ๋อรวมพล
ขาดอ่ะ
ขาดแค่ตอนท้ายคือรวมฝั่งนั้นเป็นกบฏแล้วก็รวมกำลัง
กบฏ เออ รวม
เออ
แล้วก็ต่อของมึงคือขึ้นไปข้างบน
กำลัง เอ อ
นี่ตอนนี้กูอินจัดเลย
กูให้มึงกูว่ากูให้อิงนะตอนเนี้ย
คือกู คือกูก็ให้ตัวเองอยู่แล้วแบบเพราะว่าคือกู
อ๋อมันดุดันไม่
เพราะกูรู้สึกว่ากูเรียบเรียงได้แบบว่าเหมือนกูนั่งเขียนหนังสืออยู่อะแบบว่า
ไปฟังกงกูเลยไปฟังกูต่อเลย
เออฟังต่อดีกว่า ต่อเลยไหม
นานๆทีให้กูแอปเออไม่ได้
พอเจ้าชายหนูกับเจ้าหญิงเงือกพอขึ้นไปแล้วก็เลยคิดจะไปวางแผนกันก่อนที่พุ่มไม้พุ่มหนึ่ง
อ่า
เออ
ซึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้านเห็ด
หัว
เนี่ยรายละเอียดเยอะมึง
อ่ากำลังวางแผนกันว่าเราจะเข้าไปบุกยังไงเราจะใช้กลยุทธ์อะไรเข้าไป
มี เออ
อ่า
ซึ่งเจ้าชายหนูก็พูดออกมาว่า
โอ้อันนี้เป๊ะ
หมดเวลา
เฮ้ยอันนี้ก็ก็โอเคนะ
อันนี้เป๊ะอันนี้เป๊ะประโยคนี้เหมือนรวบ
เหมือนเหมือนสรุป
ใช่ใช่
เออเหมือนสรุปมาให้โอเคอย่างน้อยยังโอเคไอ้สองอันนี้แหละ
มาให้
อ่ะ
อาริกาโตกับอะไรเนี่ย
เจ้าชายหนูพูดว่าอาริกาโตะ
อ่าอันนี้ถูก
ถูก
หลังจากนั้นนางเงือก
เอ้ย
ก็มองหน้าเจ้าชายหนู
เฮ้ยขาดมองหน้า
นิดเดียวและส่งยิ้มมา
ส่งยิ้มส่งยิ้มมาด้วย
โอ้โหเข้าเพลงด้วย อันนี้ก็ส่งยิ้มมา
จากนั้น ทั้งคู่ก็ก็เดินไปที่หมู่บ้านเห็ด
อ้าว
อ่า
เพื่อไปเจรจาอ๋อ
อ้าว
สายกิริยา
เออจากจากนั้นมันไม่ลงเอยด้วยดี
อ่า
อ่า
ก็เลยกลับมาวางแผน
หมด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 
อ่าลงเอยไม่ดีกลับมาล้างแค้น
เอ้ยลงเอยไม่ดี
วางแผนเปล่า
กลับมาล้างแค้นเมื่อกี้ได้ยินเดียวเดียว
มันไม่ลงเอยด้วยดี
อ่า
ก็เลยกลับมาวางแผน
หมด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 
วางแผน
วางแผนกลับมาวางแผนนะแต่อันนี้ของบอลหายไปเยอะ
อ่าแผน เอออันแรกทำไม่ดี
เอออันแรกอะไม่ดี
อันที่สองรายละเอียดเยอะไปหน่อย
เออ
รายละเอียดเยอะไหม
เออก็สังเกตอะมันสั้นลงจากอันแรกมากเลยนะ
เออ
แต่ก็พอเข้าใจอยู่นะอันนี้ก็โตะ
นะ อันสุดท้ายอันสุดท้ายของอิง
ยิงแม่ง top form ว่ะ
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
กู
หลังจากเจรจาไม่ผ่านปุ๊บก็กลับมาวางแผนว่า
เอ้ย
เฮ้ยจะพูดยังไงดีเพราะว่าพูดว่าอาริกาโตะไม่เข้าใจอ่า
อ่า อ่า
ก็เลยวางแผนว่าจะพูดกลับไปกลับไปพูดใหม่ตอนนี้นางเงือกพูดเองเลยเซมาหรือยังเฮ้ย
เออ
เดมาหรือยัง
ไอ้เจ้าชายหนูบอกว่าเฮ้ย
มีเฮ้ยด้วย
สลังเฮยู
ดีวะ
แล้วทีนี้เจ้า
หมดเวลาหมดเวลา
เอ้ยเอ้ยโอเครอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่อีกแม่งใกล้เคียง
เฮ้ยมา
ไอ้เหี้ยเอ้
ว่ะ
ไอ้เหี้ยมาตัดสินมาตัดสินนะงั้นน่ะ
ยขาด ขาดอะไรวะ
เราจะตัดสินทีละบรรทัดหรือทีละเสียงของใครของมัน
อ่ะทีละพารากราฟไปเลย
อ่าว่ามีเปอร์เซ็นต์ใกล้กับที่เล่าไปมากแค่ไหน
เราควรจะอนุโลมให้หรือว่าควรลงโทษ
ประโยคแรกใกล้เคียงเท่าไหร่มึงว่าให้เท่าไหร่กูให้ตัวเองเลย
กูไม่ให้รอเฮียอะไรหยิบมาดิ
โอเค
เนี่ยบอกแล้วว่ามึงอะพูดว่าหมู่บ้านไม่ใช่ปราสาท
หมู่บ้านไอ้สัตว์ คนที่ต้องตีอ่ะ
อืมวันหลังเชื่อกูไม่ต้องพูด เฮ้ยแต่มึงเริ่มปราสาทไม่ใช่หรอ เออไอ้หนู
อือ พี่ของจริงว่าหมวกอ่ะเออเดี๋ยวกูใส่ทุกเทปแล้วแหละเราบหัวประโยคต่อไปของบอลนะฮะอันนี้ให้อันนี้ยังไงก็ให้โอ้
ใช่เหรอ ไหนจริงเลย เอออันนี้ให้
อ่า
โหครบแบบครบเลยอ่ะเออ
เพราะว่ามันครบแบบ
อ่า
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ครบอ่ะเออเข้าใจเลยอ่ะเหมือนพูดอีกรอบอ่ะ
เข้าใจได้ อ่า
นะของอิงอันนี้ให้อ่ะอันนี้ให้
ให้ให้ให้
อ่ะประโยคที่สาม
มันเป็นธรรมดาทุกคนที่แบบว่าคน
ไปต่อไปของกูเลยของกูเลย
อ่ามามา
ประโยคที่สองของผมจึงขึ้นจากน้ำเนี่ยกูให้ตัวเองอ่ะ
ใช่อันนี้เหมือนสรุปมาแล้ว
เออนี่กูได้แล้วของไอบอลกูไม่ให้
อ่าสรุป
ขาดไปเยอะ
กูเข้าใจ
ขาดไปเยอะ เฮ้ยให้มันใส่ safeguard ปะ
อะไรลอง
ลองมะอยากอยาก
ลองปะ
ลอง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 
ลองปะ จริงว่ะเดี๋ยวกูใส่ทุกเทปเลย เอาเหรอ ไอ้สัส
กลับมาแล้วเอาไปแดงแต่ดุดันแล้วนะ
อืมเฮ้ยที่ save ได้จริงว่ะ
ใช่เหรอ
บอกแล้ว
เออนี่ไม่โคตรซับอ่ะ
เฮ้ย
เยี่ยมแม่งโคตรซับ
เออ
ซับสิครับรออะไร
รออะไรอ่ะโอ้โหกดไลค์ด้วยครับ
อ่า กูไม่ให้ของมึงอ่ะ
เฮ้ย
อันสุดท้ายกูไม่ให้โอ้โห
ทำไมวะ ทำไมวะ
กัดไปเยอะ
ทำไมวะ
อ่ะเยบอลให้ไม่ให้
ไม่ให้
เหมือนไล่อะไรพี่
อ่ะลองลองลอง
รออะไรมาใช้คำว่าช่วยวะ
เอาเหรอเฮ้ยมันช่วยนะเว้ยหรือมันตีผิดจุด
ไม่ช่วยหรอ เหรอวะ
เออ
ลองป่ะอ่ะช่วยป่ะ
แตกต่างมาดีขึ้น
เฮ้ยไหนลองใส่ใหม่อ่ะมิง อุ้ย อุ้ยอะไรดังก๊อก
ดีขึ้นป่ะ
ไม่ค่อยดี
อ๋อหมวก
เพื่อนไม่ค่อยดี
โอเคครับก็เป็นประมาณนี้ฮะคืออยากให้ไปลองเล่นจริงๆมันสนุกนะคิดมามั่วๆแต่เออมันก็เพลินดีนะมันช่วยกันเครียดอ่ะ
สนุกนะ โอ้ถ้ามีหลายคนน่ะก็พูดเลย
อืมถ้ามีปัจจัยอะไรสักอย่างวางไว้เอ้ยไม่ดีหมายถึงแบบ
ปัจจัยไว้ถวายพระ
อ๋อนั่นแหละก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยฮะฝากไปดูคลิปเก่าๆกันด้วยนะฮะรับรองติดใจคนทำติดเตียงบ๊ายบาย
เฮ้ ย กูเลยไปคนไทยเลยเมื่อกี้
คุณใจ